การสอบคัดเลือกเข้าเป็นนักเรียนนายสิบทหารบก ประจำปีการศึกษา 2564 โดยช่องทางการรับสมัครด้วยระบบออนไลน์ ตามเจตนารมณ์ของผู้บัญชาการทหารบก ที่ต้องการลดภาระค่าใช้จ่ายกับผู้สมัครและผู้ปกครอง อีกทั้งสอดรับกับมาตรการโควิด -19 การกระจายสนามสอบมาอย่างพื้นที่ส่วนภูมิภาค สอดคล้องกับวิถี New Normal ถือเป็นการอำนวยความสะดวกให้กับผู้ที่มีความตั้งใจและรักในอาชีพทหาร โดยในพื้นที่กองทัพภาคที่ 4 เป็นสถานที่ทดสอบสมรรถภาพร่างกาย ระหว่างวันที่ 15 ถึง 19 กุมภาพันธ์ จำนวน 5 สนามสอบ ได้แก่ ค่ายวชิราวุธ และค่ายเทพสตรีศรีสุนทร จังหวัดนครศรีธรรมราช ค่ายเสนานรงค์ จังหวัดสงขลา ค่ายเขตอุดมศักดิ์ จังหวัดชุมพร และศูนย์ฝึกอบรมตำรวจภูธรภาค 9 จังหวัดยะลา ทั้งนี้ทุกสนามสอบดำเนินการสอบภายใต้การบูรณาการของหน่วยงานในรูปแบบคณะกรรมการระดับกองทัพบก เพื่อให้การสอบคัดเลือกนักเรียนนายสิบเป็นไปอย่างยุติธรรม โปร่งใส ได้มาตรฐานของระบบคัดเลือกให้ได้บุคคลที่มีคุณสมบัติมีความรู้ความสามารถตรงตามวัตถุประสงค์ของราชการ
มีความมั่นใจในความโปร่งใสครับ แล้วก็มั่นใจในความการตัดสินในความยุติธรรมครับ แล้วก็ตัวผมเองมีความภาคภูมิใจครับที่มาสอบเข้านักเรียนนายสิบครับ
นี้นะครับกองทัพภาค 4ได้รับมอบหมายจากกองทัพบกในการจัดการสอบนักเรียน10ประจำปีพุทธศักราช 2564 จำนวน 5 สนามสอบนะครับสิ่งที่ผู้บัญชาการทหารบกเน้นย้ำคือเรื่องความโปร่งใสยุติธรรมและการบริหารจัดการที่ดีกองทัพภาค 4ยืนยันว่าจะบริหารจัดการอย่างมีมาตรฐานเดียวกันโดยทุกสนามสอบจะมีการจัดทำกล้องวงจรปิด เพื่อใช้ในการตรวจสอบการสอบทุกสนามสอบ สามารถตรวจสอบได้ว่าการสอบครั้งนั้นเป็นไปอย่าง ซื่อสัตย์ยุติธรรมสำหรับในส่วนของ กองทัพก็จะจัด คณะ ผู้บัญชาไปตรวจสอบทุกสนามสอบครับ
มาสอบที่นี่นะคะบางกองตับบอกให้ความสะดวกมากเลยค่ะคือไม่ต้องไปตึงกรุงเทพอีกอย่างคือประหยัดค่าใช้จ่ายไปมากเลยค่ะแล้วก็ไม่ต้องกลัว การติดเชื้อจากโควิดอีกด้วยเดินทางก็ไม่ไกลออกจากบ้านก็ บัวหลวงได้ไม่ต้องไปค้างคืนเลยแต่ไปกรุงเทพก็ ค่าใช้จ่ายมากสูงด้วยค่ะมื้อหนึ่งไม่พอแต่ไปกรุงเทพค่ะคือเชื่อมั่นค่ะเพราะว่าน่าจะดีว่าที่ไปร่วมกันมากๆค่ะคือความโปร่งใสก็มีแน่นอนเลยค่ะ 100%ค่ะความยุติธรรมเลยก็มีค่ะ 100% ค่ะแต่ก็ทาง ทางกองทัพภาคที่ 4ก็ให้ความสะดวก มากค่ะ
รู้สึกดีนะคะที่ กองทัพบกเปิดสอบในส่วนของภูมิภาค เนื่องจากว่าสะดวกประหยัดเวลาในการเดินทางประหยัดงบประมาณด้วยค่ะ ในส่วนของความโปร่งใสนะคะ ก็ค่อนข้างมั่นใจนะคะว่ากองทัพบกมี มาตรการแล้วก็คุณภาพที่ดี มากพอที่จะ ทำให้ผู้ปกครองมั่นใจได้ว่า โปร่งใสน้องทำได้แค่ไหนตามกำลังของน้องเพราะว่ามันมีตารางคะแนนอยู่แล้วเราสามารถอย่างน้องๆก็สามารถนับคะแนนตัวเองในใจอยู่ได้นะคะว่า ถ้าเขาทำซิทอัพใน 30 วิก็ได้ 38 ครั้งเขาก็จะได้ 100 คะแนนเต็ม ซึ่งทุกคนก็สามารถที่จะรับรู้ในใจตัวเองอยู่แล้วว่ากำลังตัวเองทำได้แค่ไหนค่ะ ก่อนที่น้องๆจะเข้าไปก็ มีการสแกนประเมินความเสี่ยง แล้วก็มีการตรวจวัด มีสาธารณสุขเข้ามาที่จะ รองรับมาตรการตรงนี้
การเดินทางตามความฝันในการเข้าเป็นนักเรียนนายสิบทหารบกต้องแลกมาด้วยกำลังกายและกำลังความรู้ แต่เมื่อเราสามารถเติมเต็มความฝันได้สำเร็จนอกจากจะสร้างความภาคภูมิใจให้ตนเองและครอบครัวแล้ว นั่นหมายถึงความมั่นคงของชีวิตในอนาคตของลูกผู้ชาย